พชร์ อานนท์เปิดใจมีแฟน 3 คนเปย์เดือนละแสนพชร์ อานนท์เปิดบ้านหลังใหม่อีกครั้งนะฮะหลังเตรียมทำเป็นออฟฟิศอยู่ระหว่างการตกแต่งในรายการตีท้ายครัวครับผมทางพิธีกรเนี่ยได้มีการถามถึงเรื่องแฟนเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้มีแฟนอยู่ 2-3 คนนะฮะให้อยู่ดูแลบ้านคนละหลังเขตบางนาโชคชัย 4 แล้วก็ลาดพร้าวซอย 1 นั่นเองแหละครับผมก่อนที่จะเปิดตัวอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะก็คือคุณน้ำซึ่งเป็นเลขาที่คอยดูแลนะฮะซึ่งทางคุณน้ำเนี่ยได้เผยว่ายกให้พี่พชร์เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะฮะเป็นคนให้โอกาสเด็กๆให้โอกาสทีมงานรวมถึงคุณน้ำได้เผยนะว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กดื้อแต่พี่พชร์ก็ให้โอกาสทุกครั้งนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับพี่พชร์มาได้ 4-5 ปีแล้วนั่นเองแหละครับงานนี้ฮะทางพิธีกรก็โยนคำถามครับว่า 3 คนที่พี่พชร์ดูแลอยู่เนี่ยที่เรียกว่าแฟนเนี่ยหมดเป็นเดือนละแสนแสนจริงหรือไม่นะทางพี่พชร์ก็บอกนะครับผมว่าก็ช่วยเหลือกันน้องยังเรียนหนังสืออยู่นะฮะยังอยู่มหาวิทยาลัยอยู่เลยทางพิธีกรก็ได้โยนคำถามอีกนะครับผมว่าแล้วได้อะไรเซ็กก็ไม่มีนะฮะทางพี่พชร์ก็กล่าวว่าเราไม่มีพ่อแม่ญาติเราก็ไม่ครบเพราะตอนเด็กเขาก็ไม่เคยช่วยอะไรเราเลยเราเป็นกระเป๋ารถเมล์ขายของเสิร์ฟอาหารเราก็ช่วยเหลือตัวเองมาโดยตลอดเกิดวันใดวันหนึ่งฉันช็อกจะได้โทรบอกให้ไปส่งโรงพยาบาลก็มีคุณน้ำนี่แหละที่คอยดูแลอยู่ตอนนี้นั่นเองแหละครับทางพิธีกรก็ได้ถามต่อนะฮะว่ารายได้เนี่ยที่เปย์ผู้ชายไปเป็นเดือนละแสนแสนเนี่ยจริงหรือไม่และเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาจากไหนคุณพชร์นะฮะก็ได้บอกว่าฉันทำหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จบใหม่ๆเลยตั้งแต่พ.ศ. 2527 ถึงพ.ศ. 2529 อายุ 19 ปีได้เงินเดือน 15,000 นะณสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะนะครับผมซึ่งเงินเดือนเนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง 3-4 แสนแล้วก็มาเป็นผู้กำกับหนังเราก็เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆเลี้ยงพ่อแม่เสร็จก็เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นของตัวเองด้วยนะฮะบอกเลยนะฮะว่าแก๊งนี้อยู่ด้วยกันทีไรเรียกได้ว่าเมาส์กันสนุกสนานกันมากๆเลยแหละครับ
ส่วนโอก็ได้ทีแกล้งอาร์ตสนุกใหญ่เลยครับงานนี้
แต่ว่าสปีดที่ ไม่เลยถอดได้ไม่เลย
ไหนๆว่ามันจะทำหน้าที่พิธีกรแล้วนะ
เนี่ย
พี่จะขอรับ
พิธีกรใหม่เขาเนี่ยเขาถอดเสื้อ
ไปดูกันครับว่าเขารู้สึกกันยังไง
พี่ป๋อเป็นไงบ้าง จัดเต็ม
นี่ไม่รักไม่ทำให้นะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ สนุกมากแต่ว่าไอ้อาร์ตนี่ไม่อยากจะถอดชุดเลยใช่ไหม
ถอดเถอะเพราะว่าเดี๋ยวขอเอาไปเอาเข้าเอวนิดนึงก่อน
ได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ